สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกๆคน วันนี้ครูเก๋มีอะไรมาฝากนะไปดูกันเลย วิชาที่จะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือวิชาสุขศึกษา เรื่องการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องราวของการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ นักเรียนจะต้องรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนอธิบายลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ได้ถูกต้อง ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ นักเรียนอธิบายลักษณะและการเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ได้ถูกต้อง การเจริญเติบโตของร่างกายมนุษย์ เมื่อมีการเจริญเติบโตขึ้น ร่างกายของมนุษย์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเพศและวัย แบ่งออกเป็น 3 ด้านนะคะ อย่าลืมนะคะ การเปลี่ยนแปลงไปตามเพศและวัย แบ่งออกเป็น 3 ด้านค่ะ 1. ลักษณะรูปร่าง รูปร่างแตกต่าง เช่น อ้วน ผอม สูง เตี้ย หรือเด็กจะตัวเล็กกว่าผู้ใหญ่ นอกจากเพศและวัยที่ทำให้ลักษณะแตกต่างกันแล้ว การถ่ายทอดลักษณะจากพ่อแม่สู่ลูก ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้คนเรามีลักษณะแตกต่างกันค่ะ 2. น้ำหนัก เมื่อทารกเติบโตขึ้น ร่างกายจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ในวัยเดียวกัน โดยส่วนใหญ่เพศชายจะมีน้ำหนักมากกว่าเพศหญิง และนอกจากการรับประทานอาหาร ก็มีส่วนทำให้น้ำหนักตัวแตกต่างกัน นักเรียนลองคิดตามครูเก๋นะคะ คนที่รับประทานอาหารมากๆ เขาก็จะมีน้ำหนักตัวที่มากขึ้น นั่นก็คือร่างกายดูตัวอ้วนนั่นเองค่ะ ส่วนนักเรียนคนไหนที่เบื่ออาหาร ไม่ค่อยรับประทานอาหาร ก็จะมีตัวที่เล็กและก็น้ำหนักตัวเล็กตามค่ะ 3. ส่วนสูง ร่างกายของเราจะสูงขึ้นตามวัย และเริ่มคงที่เมื่อถึงวัยผู้ใหญ่ ในวัยเดียวกัน เพศชายจะมีส่วนสูงมากกว่าเพศหญิง นอกจากเพศและวัยแล้ว ส่วนสูงของพ่อแม่ก็มีผลต่อส่วนสูงของลูก ถ้าหากนักเรียนคนใดอยากมีส่วนสูง สัดส่วนที่สูงขึ้น ครูเก๋แนะนำให้ออกกำลังกาย รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ค่ะ และครูเก๋ก็มีแบบฝึกหัดมาฝากนักเรียนเช่นเดิมค่ะ วันนี้ให้แบบฝึกหัดแค่ 2 ข้อ ครูเก๋รอคำตอบของนักเรียนอยู่นะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย